คลิปนี้เรามาจะมาคุยเรื่องเอ่อ เหล็กไหลนะคะ เหล็กไหลที่ว่าในถ้ำแห่งนั้น ถ้ำแห่งนั้น มีพระมีพระห้ารูปเข้าไป ก็จะไปเอาเหล็กไหลใช่ไหมคะ เหล็กไหลนี่เขาเขาเขาก็ทำอย่างดีอะค่ะคือว่าเขาก็คิดว่าเขามีคาถาอาคม ทีนี้เขาก็ ดึงเหล็กไหลมายิ่งดึงได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีใช่ไหม แล้วก็ดึงจนแบบ พันล้อมรอบต้นไม้พันล้อมรอบ ถ้ำแห่งนั้นเลยนะคะ พันไปพันมามันเกิด ถ้ำนั้นเกิดระเบิดนะคะ เกิดระเบิด แล้วก็ พระพระห้ารูปนั้นก็เสียชีวิตหมดนะคะ พวกร่างกายนี่ก็แตกกระจายแตกกระเด็นหมดเลยนะคะ หลวงปู่หลวงหลวงพ่อจันดีนะคะหลวงพ่อจันดีท่านก็เป็นสามเณรใช่ไหมคะสมัยนั้นท่านก็เห็น ท่านก็เห็นท่านก็ได้มาเล่าให้ให้ฟังนะคะ หลังจากนั้นในถ้ำแห่งนั้น หลวงปู่มั่นกับหลวงปู่เสา ก็ได้ไปเอามานะคะเพราะว่าท่านก็บอกว่าไม่อยากให้ เหล็กไหลอยู่อยู่ตรงจุดนี้ ได้ฆ่าชีวิตคนหรือว่าได้ทำบาปอะไรอย่างนี้นะคะ หลวงปู่เสากับหลวงปู่มั่นท่านก็ได้ ไปทำพิธีค่ะทำพิธีตัดเหล็กไหล โดยการท่องมนต์คาถาแล้วก็ กำกับนะคะแล้วก็ได้สยบ สยบเหล็กไหลตรงนั้นได้นะคะ คือท่านก็ไม่อยากให้ให้คนได้ไปเอาไป เอามาไว้ครอบครองเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะต้องเสียชีวิตใช่ไหมคะ หลวงปู่มั่นท่านก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นท่านกับหลวงปู่เสาก็เลยได้ไปทำทำพิธีตัดเหล็กไหลตรงถ้ำแห่งนั้นมา เหล็กไหลนี่ไม่ใช่จะอยู่กับใครได้ง่ายๆนะคะเขาเป็น เขาเหมือนเทพนะคะ เขาเหมือนมีเทวดาหรือเทพปกปักรักษาเขาให้อยู่เลย พวกที่ไม่มีคาถาหรือว่ามี วิชาอาคมแก่กล้านี่ หรือศีลไม่บริสุทธิ์เนี่ย นกแก้วคิดว่าครอบครองเขาได้ยากนะคะเหล็กไหลเนี่ย หรือบางที มีการซื้อขายกันแล้ว บางทีจ่ายตังกันแล้วได้มาเขาหนีไปก็ยังมีนะคะเหล็กไหลนี่ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่อยากได้มามีเงินซื้อก็อยากก็ซื้อได้ ไม่ใช่นะคะบางทีซื้อมา เขาไม่อยากอยู่เขาก็ไปของเขาเองนะคะ เหล็กไหล เขาเหมือนเขาอยากจะอยู่กับคนดีๆมีศีลธรรมหรือว่าศีลบริสุทธิ์นะคะ พวก พระอรหันต์ท่านจะครอบครองเหล็กไหลได้นะคะนกแก้วคิดว่าเช่นนั้นนะคะ เหล็กไหล มันเป็นของสูงของที่จะอยู่กับคนทั่วๆไปได้เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่คิดว่าเออเราเจ๋งจริงเราเออ มีศีลธรรมอันดีงามหรือว่าศีลบริสุทธิ์มีคาถาอาคม เขาก็ไม่อยู่กับเรานะคะ ถึงมีครอบครองแล้วเขาก็ไปของเขานะคะเหล็กไหล มิฉะนั้นแล้วนกแก้วคิดว่า อย่าได้ไปหา ซื้อเลยค่ะเพราะเหล็กไหลเขาไม่อยู่ก็คือเขาไม่อยู่ค่ะมีเงินซื้อเข้ามาบางที บุคคลคนนั้นเป็นคนที่ไม่ดีหรือว่า ก็มีทางก็ไม่มีไม่มีทางเลย